คดีที่มีการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่มีการตรวจพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น ในส่วนของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้ส่งสำนวนการสอบสวนและตรวจยึดพื้นที่ จำนวน หนึ่งงานและ สิบเก้า ตารางวา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการบุกรุกออกนอกแนวเขตโฉนดที่ดิน ส่งไปที่ตำรวจปราจีนบุรี แต่หลังจากที่ตำรวจปราจีนบุรีสอบสวนแล้ว ไม่มีการดำเนินคดีในทางอาญานะครับ แต่ในทางเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กระทำความผิดตำรวจปราจีนบุรีส่งสำนวนนี้ไปที่ปปช และปปชก็ชี้มูลอย่างที่เราทราบกัน แต่ในส่วนของคดีอาญาที่ดำเนินคดี ในส่วนของคุณกนกวรรณและคุณสุนทรวิลาวัลย์นั้น หลักฐานชิ้นนี้ครับที่ยืนยันให้เห็นว่าตำรวจปราจีนบุรีนั้นระบุชัดเจน ในคำตอบที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในส่วนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สอบถามไปที่ตำรวจปราจีนบุรีว่า คดีทางอาญานั้นมีความคืบหน้าอย่างไร ตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรีตอบด้วยเอกสารชิ้นนี้ที่ระบุว่า คดีนี้ได้มีการสอบสวนแล้วพบว่าเข้าข่ายผู้มีอิทธิพล เห็นสมควรให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นคดีพิเศษครับ เรื่องนี้จึงมีการพูดพาดพิงไปว่า คดีอาญาที่มีการบุกรุกป่าตรวจพบเมื่อปี หกสิบ ส่งไปที่ ดี เอส ไอ แต่ความจริงนะครับคุณผู้ชมครับผมมีการสอบทานไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษและพบว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษหลังจากที่รับหนังสือจากทางด้านของตำรวจปราจีนบุรีพิจารณาแล้ว ได้มีหนังสือตอบกลับไปที่ตำรวจปราจีนบุรีบอกว่า เรื่องนี้เป็นคนละสำนวนกับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เคยรับสอบสวนไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงส่งสำนวนนั้นกลับไปที่ตำรวจปราจีนบุรี นี่คือล่าสุดเลยนะครับว่าคดีทางอาญานั้น ความผิดที่จะต้องเอาผิดคุณสุนทรคุณกนกวรรณวิลาวัลย์ อยู่ที่ตำรวจปราจีนบุรีครับ
คดีนี้ก็ส่งต่อส่งต่อส่วนของผมเนี่ย วันนี้เราก็ก็เรียนเลยเราทราบความคืบหน้ามาว่า เอกสารที่ผมแจ้งความดำเนินคดีไปหนึ่งงานกับยี่สิบเก้าตารางวาวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีหกสิบ พนักงานสอบสวนส่งไปให้ เขาบอกว่าคดีนี้มัน มันเป็นคดีที่ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย เน่าจะ
เป็นผู้มีอิทธิพล
เป็นผู้มีอิทธิพลเขาเขาเขาเขียนมาในบันทึกนะ
เขียนในบันทึกเลย
เขียนในบันทึกเลยว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ก็การทำการทำกล่าวหาเนี่ยอาจจะไม่สะดวกต่อพื้นที่เขาจึงส่งคดีนี้ให้กับคดีถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
คือถึง ดี เอส ไอ ช่วงเดือนเมษาปีหกสองนะครับผมหกสิบพฤศจิกายี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหกสิบก็มา หกสองบางทีเขางงทำลายกันอยู่นะตอนนี้พอมาหกสองเนี่ยเขาส่งไปแต่วันนี้มีหนังสืออีกเราถามไปปีหกสี่เราก็ถามอีกนะแต่ว่าคดีนี้มันไปถึง ดี เอส ไอ แล้วแหละแต่ ดี เอส ไอ เนี่ยยังไม่นำเรื่องนี้มาพิจารณาเป็นคดีพิเศษแล้วก็คงต้องรบกวนทาง ดี เอส ไอ เนี่ย ช่วยนำมาพิจารณาเพราะมันเป็นคดีใหญ่ถึงจะหนึ่งงานกับยี่สิบเก้าตารางของผมก็สำคัญต่อต่อแผ่นดินที่มีทรัพยากร นะครับ
หลังจากที่เราแจกแจงเรื่องของคดีอาญาซึ่งล่าสุดนั้นย้ำกันตรงนี้ครับว่า สำนวนการสอบสวนและเอาผิดคุณกนกวรรณวิลาวัลย์คุณสุนทรวิลาวัลย์ อยู่ที่ตำรวจปราจีนบุรี เพราะกรมสอบสวนคดีพิเศษตอบกลับไปแล้วว่าไม่รับสอบสวนถึงแม้ว่าตำรวจปราจีนบอกว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในจังหวัดปราจีนบุรี คราวนี้เรามาดูครับว่าการเพิกถอนโฉนดที่ดินเลขที่ สี่หนึ่งหนึ่งห้าแปด สี่หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ที่ปปช.ชี้มูลไปแล้วว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินทั้งสองแปลงนั้นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เรื่องนี้เป็นการต่อสู้กันทางเทคนิคครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ไม่สามารถที่จะเพิกถอนโฉนดที่ดินแปลงนี้ได้นะครับเพราะว่าคนที่จะมีสิทธิ์เพิกถอนโฉนดที่ดินก็คือกรมที่ดิน ในส่วนของกรมที่ดินก็อ้างว่าจะต้องตั้งคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด พิจารณาเพิกถอนโฉนดที่ดินที่ออกโดยมิชอบ กรมอุทยานรอกรมที่ดินกรมที่ดินรอคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด ทั้งทั้งที่ดินแห่งนี้มีการพิสูจน์แล้วว่าเป็นที่ดินที่ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
เอาละเขาหลุดก็หลุดไปในส่วนนั้นแต่สำนวน เอกสารในการสอบสวนทั้งหมดของปปชเนี่ยมันสามารถมัดตัวผู้ต้องหาทั้งสิบได้โดยที่กรมอุทยานนำไปกล่าวหาต่อ แต่ว่าขั้นตอนเนี่ยเขาก็ เป็นมวย มวยหมายถึงว่าทางทางกระทรวงทรัพย์ก็เป็นมวยทางกรมที่ดินก็เป็นมวยเพราะฉะนั้นกระทรวงทรัพย์ก็กำลัง footwork อย่างเดียวว่ารอให้กรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนตามมาตราหกสิบเอ็ดเสียก่อนถึงจะกล่าวหาว่าที่ดินตรงนั้นไม่ได้เป็นทรัพย์ของของส่วนบุคคลแล้วเป็นป่าแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาบุกรุก
ครับ
มันก็มีเทคนิคนะจับโฉนดเพราะว่าเรายืนยันว่าโฉนดนั้นได้มาไม่ชอบผมไม่สนใจโฉนดโฉนดคุณก็ไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนไปยื่นต่อศาลถ้าโฉนดคุณได้มาถูกต้องศาลจะตรวจสอบเองแล้วกระบวนการนั้นตรวจสอบเองเพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างที่ที่ในการที่จะเราจะเดินให้ถูกทางหรือว่า คือด้วยความชอบธรรมอ่ะมันมีเทคนิคอยู่แต่ไม่ใช่ว่าต้องรอให้ เดินตามมาตราหกสิบเอ็ดของกรมที่ดินเพิกถอนก่อนผมว่าวันนี้เอกสารมันค่อนข้างจะครบ ควบคู่เลย ถ้ากลัวก็รอก่อนรอรอมาตราหกสิบเอ็ดก่อนอันนี้ก็นี้ก็เข้าใจนะคือไม่ใช่ว่าผมไม่ได้รับราชการแล้วคุณก็ท้าทายคนอื่นไปจับแต่ผมจับมาแล้ว วันนี้มันมีเคสของผมเนี่ยหกสิบใช่ไหมขยับไปหกสิบสามในรายละเอียดปีหกสิบสามเนี่ย ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีเสพงเพชรหรือว่าเสช้างเนี่ยเข้าไปร่วมกับเจ้าที่อุทยาน ในขณะนั้นเขาเปิดพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งโฉนดตรงนั้นเนี่ยหลักฐานตรงนั้นมีรหัสเลขที่หนึ่งเลขที่สองเลขที่สาม หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหกทั้งหมดห้าแปลง ในห้าแปลงเนี่ย เเขาก็เปิดพื้นที่เคลียริ่งเลยหมายความว่าเป็นป่าทั้งหมดเนี่ยเขาเคลียร์ออกหมด ต้นไม้ต้นอะไรทั้งหมดเนี่ยเปิดพื้นที่โล่งเลยนำต้นไม้มารวมกอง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 แล้วก็เผาสุมเผาสุมเผาแล้วก็มีความเสียหายทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนนั้นก็ออกนอกโฉนดเหมือนเราเลยแต่ของเราเนี่ยมันหนึ่งงานกับยี่สิบเก้าตารางวา แต่ของที่ครั้งไปครั้งปีหกสามเนี่ยสิบเอ็ดไร่เศษพอไปลงรายละเอียดตรงนั้นแล้วปั๊บมันก็มีการแจ้งความดำเนินคดีเขาแจ้งความดำเนินคดีในส่วนที่ ที่เป็นสิบเอ็ดไร่ ปีหกสามส่งไปแล้วนะครับอัยการสั่งไม่ฟ้อง อัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย ผู้บัญชาการภาค นะครับก็เห็นแย้ง แย้งไปปั๊บก็ตอนนี้อยู่ที่อัยการสูงสุดสังคมยังยัง ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะคดีมันเป็นยังไงสั่งไม่ฟ้องหรือไม่ฟ้องอะไรเงี้ยตอนนี้อยู่ที่อัยการสูงสุดผมว่าถ้าดูจากรายละเอียดแล้วดูจากข่าวแล้วก็ก็ท่านก็คงจะพิจารณาเร็วๆนี้ว่าสั่งสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องนะครับ
ในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูรูปแปลงที่ดิน หนึ่งร้อยแปด แปลงที่มีการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศจะออกมาเป็นรูปที่ดินแบบนี้ ซึ่งนั่น เป็นการยืนยันว่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้น มีพื้นที่ที่มีการบุกรุกภายในเขตอุทยานมากถึงหนึ่งร้อยแปดแปลงเนื้อที่กว่าเก้าร้อยไร่